กราบเรียนทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเพชรบูรณ์เขต1นะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์เลขาค่ะ ชัดเจนไหมคะ
เสียงผมชัดนะครับ
ขอชื่นชมคุณครูทั้งสาม
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต1
โครงการ TSQMA ของจังหวัดเพชรบูรณ์ วง PLC เป็นวงที่ควรจะเกิดกับทุกหน่วยงานการพัฒนาคุณภาพของโรงเรียน มันมีความสำคัญมาก เพราะมันเป็นพื้นฐานของการพัฒนาที่ทำให้โรงเรียนเข้มแข็ง มองมุมมองต่างๆเนี่ยมันรอบด้านขึ้น โรงเรียนสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ แล้วสามารถที่จะอยู่ด้วยตัวเองได้
ครูน้องเมฆนะโรงเรียนบ้านขมวด
เปลี่ยนกระบวนการคิดครับ การแก้ปัญหาร่วมกับชุมชนเนี่ย เราพานักเรียนไป field trip ครับ
โรงเรียนบ้านซับสว่างออกไปสำรวจแหล่งเรียนรู้ สร้างแรงบันดาลใจแล้ว
ชื่อหน่วยนักเดินทางครูอะค่ะจะเป็นคนที่โยนคำถามให้ แล้วก็เขาต้องค้นคว้าด้วยตัวของเขาเอง
จังหวัดเพชรบูรณ์ของเราเป็นจังหวัดที่ค่อนข้างที่ได้เปรียบหลาย ๆ โรงเรียนที่เคยเข้าร่วมโครงการ TSQP เดิม ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมของลำปลายมาศพัฒนา เครือข่ายมหาวิทยาลัยนเรศวร หรือมูลนิธิเพื่อทักษะแห่งอนาคต หรือ Future Skill ของมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับใน 111 โรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการของเราเนี่ยโดยที่ทุกโรงเรียนเนี่ยใช้วงสนทนา PLC นี่แหละแก้ปัญหาในการดำเนินงานโครงการของเขา
ในบทบาทของคอทีมวิชาการได้รับมอบหมายให้เป็นพี่เลี้ยงคัดเลือกคุณครูต้นเรื่องแล้ว มีการทดสอบก่อนนะคะให้คุณครูเล่าเรื่องของคุณครูแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่ะก็ เราได้ให้ข้อเสนอเติมเต็ม
ประสานงานก็เชื่อมโยงกับเรื่องของโครงการไปยังโรงเรียนคุณครูแล้วก็ผู้บริหารพาเขาทำเป็นเรื่องของบทบาทหน้าที่ค่ะว่าการที่จะต้องมีฟามีโน้ตเลือกใช้คำพูดเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยกล้าที่จะพูดคุยเปิดใจมากขึ้นแล้วก็ส่งกำลังใจให้กันและกันในวง PLC ด้วยค่ะ
การเตรียมตัวความเป็นฟาใช่ไหมคะ ก็เริ่มตั้งแต่การพูดคุยซักถามครูต้นเรื่องอะค่ะก็จะใช้หลักการตั้งคำถามเปิดวงให้เขาได้จอยกับเราได้พูดข้อมูลมันเป็นประเด็นประมาณอย่างนี้ค่ะอะไรที่เป็นปัญหาและอยากทำอะไรให้ดีขึ้นกว่าเดิมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันก็ไม่มีถูกไม่มีผิด empowerment ให้กำลังใจพลังใจสร้างบรรยากาศร่วมกับครูและผู้มีส่วนร่วมค่ะ
ก็แอบชื่นชมเนาะ
บทบาทหน้าที่ Note Taker ในวง PLC นะมีหน้าที่บันทึกจดสรุปการประชุม PLC แต่ละครั้งนะจะรวบรวมนะคะข้อมูลต่างๆให้สมาชิกของเราไปใช้งานได้นะคะ
สำหรับ Note Taker รวบรวมประเด็นค่ะแล้วก็สามารถที่จะมองภาพรวมของ ประเด็นการเสวนา มีข้อแลกเปลี่ยนอะไร มีการเรียนรู้ร่วมกันในประเด็นอะไรค่ะและท้ายสุดก็จะมาเป็น KM ให้กับผู้ที่ร่วมวงเสวนาได้ด้วยค่ะ
บทบาทหน้าที่ ICT ตรงนี้นะคะ เราจะต้องเซตระบบ ICT เครือข่ายทั้งหมด ทั้งภาพ ทั้งเสียง อินเทอร์เน็ต เราต้องมีความพร้อม แล้วก็ต้องเสถียรด้วย ไม่งั้นเราจะไม่สามารถสื่อสารสองทางได้
Test
ค่ะเสียงสัญญาณชัดเจนค่ะ
Test
กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาค่ะ
วันนี้โรงเรียนบ้านขมวดยินดีต้อนรับนะครับที่
วันนี้ก็คณะศึกษานิเทศได้มา site visit เยี่ยมแล้วก็นิเทศโรงเรียนนะคะ โดยเฉพาะคุณครูเมธที่มีกระบวนการนำ PLC มาใช้ในการพัฒนากระบวนการเรียนการสอนของคุณครูค่ะ ครูเมธเขาได้เข้าร่วมกระบวนการ PLC ในระดับจังหวัด คุณครูในโรงเรียนก็ได้ร่วมพัฒนาไปกับครูเมธด้วย
หลังจากที่ได้เข้าร่วม PLC Coaching Online นะครับ ท่านก็ให้การบ้านมาว่าคำว่า Active Learning กับ Activity แตกต่างกันอย่างไร มีท่านศึกษานิเทศ ท่านจะมาเดือนละครั้งหรือ 2 เดือนครั้งครับ และท่านก็จะมาร่วมสังเกตการสอนด้วย ใน PLC เราจะทำแบบนี้ครับอย่างต่อเนื่องคำว่า PLC อะครับ มันเป็นการที่เราได้แลกเปลี่ยนกันระหว่างคุณครู เราพัฒนาตัวเองได้ ได้รับคำแนะนำจากเพื่อนครู เราได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ การจัดการเรียนการสอนเนี่ยมีการนำแนวความคิดใหม่เข้ามา ก็เป็นโครงงานอาชีพ เด็กจะเป็นคนที่ไปหาข้อมูลเองทั้งหมดว่าในชุมชนปัญหานี้ควรที่จะแก้อย่างไร พอเริ่มเปลี่ยนมันไม่เครียด มันเรียนสนุกดี เรียนสบายดี อย่างเงี้ยครับ นักเรียนน่ะเขาอยากมาเรียนมีความสุขครับ
พอครูเปลี่ยนห้องเรียนเป็น Active Learning ก็มีความสนุกสนานขึ้นค่ะ แล้วก็พาออกไปเรียนรู้นอกโรงเรียน ออกมาเรียนรู้นอกห้อง ไม่ได้แค่เรียนในหนังสืออย่างเดียวอะค่ะ ดีขึ้นค่ะ ช่วงนี้ก็ตั้งใจเรียนกันมากขึ้น ฟังคุณครูมากขึ้น
PLC เป็นเครื่องมือที่ทุกคนได้แสดงความคิดเห็น คุณครูทุกคนได้มาเป็นผู้นิเทศ และก็มาเรียนรู้พร้อมกัน แล้วปัญหาอุปสรรคต่างๆ เราก็ได้มองเห็นภาพรวมว่า เอ้ย การจัดการเรียนการสอนนะผอ.มองคนเดียวคงไม่ครบวงจร แต่พวกเราทุกคนมาร่วมด้วยช่วยกัน ซึ่งเป็นมิติใหม่นะครับ ผลโอเน็ตระดับประถม ชั้นป.6 และม.3 สูงกว่าระดับประเทศหลายวิชานะครับ นี่คือสิ่งที่เห็นความเปลี่ยนแปลงได้ครับ
โรงเรียนบ้านเขาชะโงกเนี่ยโรงเรียนเข้าร่วมโครงการ TSQP นวัตกรรมจิตศึกษา PBL แล้วก็ PLC ซึ่งตัว PLC เป็นเครื่องมือสำคัญมาก เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการหล่อเลี้ยงให้การเปลี่ยนแปลงนี้มันสามารถเห็นผลลัพธ์ เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการทำงานทำให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน มันจะไม่มีการด้อยค่าให้โอกาส คนที่ ไม่กล้าพูดก็กล้าแสดงออกมากขึ้น
จุดที่จะเอา PLC เข้ามาคือเราอยากหานวัตกรรมมาแก้พฤติกรรมเด็ก ซึ่งเรามองว่า PLC ตรงนี้มันเป็นสิ่งสำคัญในการขับเคลื่อนนวัตกรรมจิตศึกษาของเรา ไม่ว่าคุณครูที่มาใหม่หรือคุณครูเก่าเขาก็ต้อง รับบทบาทเป็นฟาเป็นโน้ตในวงได้ทุกคนอย่างเงี้ยครับแต่ก็ค่อยๆเรียนรู้ร่วมกันไปอย่างเงี้ยครับ แบ่งออกเป็น PLC ระดับโรงเรียนนะครับ วงใหญ่ แล้วก็ PLC วงย่อยเป็นช่วงชั้น PLC มันก็จะมองไปถึง ปัญหาเชิงระบบครับ System Study เป็นระบบใหญ่ว่าทั้งโรงเรียนเป็นปัญหาอะไรที่เราอยากแก้ร่วมกันไหมเอามาคุยได้ หรือเป็น Case Study เป็นกรณีศึกษา หรือ Lesson Study ก็คือบทเรียนไหนที่มีปัญหาอย่างเงี้ยครับเราก็จะมาช่วยกันวางแผนออกแบบกิจกรรมอย่างเงี้ยครับ เราไม่ตัดสินคำพูด คือเราฟังแล้วก็เราก็ให้กำลังใจชื่นชม ขอบคุณที่ได้เล่าได้แชร์อย่างเงี้ยครับจะเข้าใจกระบวนการเดียวกันเห็นเป้าหมายเดียวกันชัดเจนขึ้น เป้าหมายของเราคือมุ่งไปที่เด็กอย่างเดียวแค่นั้นเองครับ
ก็ได้รับหน้าที่เป็น take note ค่ะ เป็นคนที่จดสรุปประเด็นสำคัญค่ะ ในแต่ละบุคคลแลกเปลี่ยนประเด็นสำคัญอะไรมาบ้าง คือเราได้นวัตกรรมกลับไปใช้ค่ะ แล้วก็นำไปบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อที่จะเป็นร่องรอย แล้วก็เป็นสิ่งที่เอาไปพัฒนาต่อไป
ก็รู้สึกว่าใน part ของการเป็นครูงอกงามขึ้นเช่นเดียวกับเด็กๆค่ะ เขาเปิดโอกาสให้เราแสดงความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่ในข้อเสนออะไรเราสามารถพูดได้เลยแล้วก็ให้ช่วยกันแก้ปัญหา เราจะได้ไม่แก้ปัญหาอยู่คนเดียว ทุกคนก็ช่วยเหลือกันแก้ปัญหาพฤติกรรมเด็ก แก้ปัญหาต่างๆ ในห้องเรียนได้ค่ะ
น้องก็จะมีปัญหาหน่อยเรื่องกล้ามเนื้ออ่อนแรง เดินไม่ค่อยแข็งแรงเพื่อนๆเขาก็คอยช่วย คุณครูเขาก็จะคอยแนะนำ มาดูแล ทางโรงเรียนคุณครูและผอ.ใจดีค่ะ พยายาม support น้องทุกเรื่อง แกแล้วกลับมาแกก็จะเล่าให้ฟังว่าแกชอบไปโรงเรียนเพื่อนมีเพื่อนเล่น
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกมลพรค่ะ ชื่อเล่นชื่อกระต่ายค่ะ อยู่ชั้นป .3 ค่ะ หนูชอบคณิตศาสตร์ค่ะ เพราะได้เรียนห้องคอมด้วยค่ะผอ.ก็ดีค่ะ เพราะว่า ผอ.เขาใจดีค่ะ
เท่าที่ผมประเมินด้วยความรู้สึกก็แล้วกันว่าการมีส่วนร่วมกับการพัฒนา แล้วก็เดินไปพร้อมๆกันเนี่ยการที่ผู้บริหารไม่ได้ใช้วิธีการสั่งการเนี่ยโดยหัวอกของความเป็นครูเนี่ย คุณครูมีความอิ่มเอมใจที่เห็นปัญหาแล้วก็อยากจะเข้าไปช่วยเหลือนักเรียนโดยใช้วง PLC
เป็นความรู้สึกที่ภูมิใจนะคะ ที่วันนั้นได้เข้าร่วมวงกับเขาชะโงกเพราะได้ไป PLC วงใหญ่ พูดแบบประเด็นสำคัญ พูดในสิ่งที่เขาอยากจะบอกเพื่อนด้วยความรู้สึกที่เอื้ออาทรต่อกัน แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็สรุปประเด็นออกมา มีคนที่มีมุมมองหลายมุมมองอยู่ในวงของเรา เราก็จะช่วยกันมองแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหา กลายเป็นว่าปัญหาเหล่านั้น หรืออุปสรรคเหล่านั้นเนี่ยถูกมองแล้วก็ถูกแก้ปัญหา สร้างพลังแล้วความร่วมมือร่วมใจเกิดการเปลี่ยนแปลง อันนี้ PLC นี่คือหัวใจสำคัญเลยค่ะ